มาที่ where กันต่อนะครับ where clause เนี่ยแหละครับ โอเค เราลองมาเล่นตัว between like แล้วก็ in ดูนะครับ เราก็กด try it เลยนะครับ ผมปิดอย่างอื่นไปก่อนนะ โอเคครับ between ก็แปลกันตรงๆว่าระหว่างนะครับ ถ้าเราอ่านดูอย่างนี้เราก็พอจะเดาได้แล้วว่าเขาสนใจสินค้าในราคาที่มีช่วงระหว่าง ห้าสิบ ถึง หกสิบ นะครับ ลองรันดู ก็สินค้าที่มีช่วงตั้งแต่ราคา ห้าสิบ ถึง หกสิบ ก็จะมี สอง ตัวนี้นะครับ โอเค between ก็จะทำงานประมาณนี้นะ อ่ะ เราลองดึงออกมาทั้งหมดดูนะครับ ก็จะแบบนี้ เราใส่กลับไปอ่ะเราลองเล่น สิบแปดถึงยี่สิบ ดูบ้างนะครับ สิบแปด ถึง ยี่สิบ รันก็จะเห็นเป็นดังนี้เลยนะครับ โอเค แล้วคราวนี้ like อ่ะ ตัว like เนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะครับ มันสามารถใช้ในการค้นหาข้อมูลได้สุดยอดมาก การ like เนี่ยนะครับ มันก็คือลักษณะนี้ก็คือเขาไปสนใจในคอลัมน์ City นะครับ ที่มีตัวหนังสือที่ขึ้นด้วยตัว S เล็ก แล้วใส่เปอร์เซ็นต์นี้ก็หมายถึงว่าตามด้วยอะไรก็ได้นะครับ S แล้วก็อะไรก็ได้นะครับ ต่อไปก็ลองรันดู ตัว City เนี่ยครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยตัว S หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสังเกตว่า S เล็ก S ใหญ่เนี่ย มีผลไหม บาง Database Engine นี่เขามีผลนะครับ บางอันก็ไม่มีอ่ะ ก็แล้วแต่ โอเค แล้วคราวนี้ผมไม่รู้หรอกว่า ผมเดาว่ามีเม็กซิโกอันหนึ่ง ผมก็ใส่ M เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นมีเม็กซิโก มีมาดริด มีดังที่เห็นเนี่ยนะครับ โอเค แล้วตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็เจ๋งมากเลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้อยากรู้ว่าชื่อเมืองเนี่ยมันมีตัว M ตรงกลางอ่ะ มีเมืองอะไรบ้างนะครับ เราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ลงไปเนาะ ใส่ไป รัน <coughs> เราก็จะเห็น เมืองที่มีตัว M ปรากฏอยู่ ไม่ว่าจะตำแหน่งใดๆในคำนะครับ มันก็จะขึ้นมาหมดเลย เนี่ยครับ มีตัว M มีตัว M นะครับ ก็ลองเล่นดูนะ ก็ประมาณนี้ครับ ตัว WHERE like ตัว in ล่ะ ลองกดดู ตัว in ปึ้ง ตัว in นี่ก็น่าสนใจนะครับ ตัว in ก็คือเลือก city นะครับ ที่มีดังต่อนี้ ดังต่อไปนี้ใน list นะครับ ของเขาก็มี ปารีสกับลอนดอนนะครับ ก็ใส่ลงไป สมมุติเราลองลบดู มันก็จะมีแต่ปารีสนะครับ โอเค เราลองก๊อปเก็บไว้ก่อน ลองรันดูซิ เราจะลองมาเล่นบ้างนะครับ เราเห็นว่า เมืองเนี่ยมีเบอร์ลินกับลอนดอนใช่ไหมอ่าโอเค วางไปเหมือนเดิม เบอร์ลิน เราสนใจข้อมูลที่มีเมืองเป็นเบอร์ลินและลอนดอนนะครับ ให้ query ออกมาทั้งหมด ตึ้งก็จะเห็นเป็นเบอร์ลินกับลอนดอนออกมาเท่านั้น โอเค โอเปอเรเตอร์ที่คู่กับ where นะครับ ที่เหลือก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณครับ